สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับโรงเรียนออดี้สอนขับรถยนต์นะครับผม วันนี้ ได้มารีวิวนักเรียนนะฮะ น้อ
น้องไม้ค่ะ
งไม้นะครับ เรียน ครั้งสุดท้ายนะครับ โรงเรียนก็พามาวนขึ้นห้างนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในห้างที่ไหนครับน้องไม้
ฟิวเจอร์ค่ะ
ครับอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม วนขึ้นห้างสรรพสินค้านะครับ พยายามสังเกตหน้ารถสองฝั่งนะครับ น้องไม้พยายามมองสองฝั่งนะ ด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวามองสลับไปสลับมานะครับผม โอเค ไปต่อเลยพยายามตีวงให้กว้างๆใช่เดี๋ยวน้องไม้จะเข้าง่ายนะ โอ้พอได้จังหวะแล้วไปเลย ครับมองหน้ารถสองฝั่ง นะฮะเดี๋ยวน้องไม้จะได้เห็นนะครับ ได้เห็นเยอะๆ เราไม่ต้องรีบนะฮะเราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะ พยายามสังเกตให้เยอะๆนะครับสังเกตให้เยอะๆ ไปครับผม ไล่ไปเลยไล่จากขวาจากซ้ายไปขวานะครับไล่จากซ้ายไปขวา เพื่อ อย่าให้รถเราเบียด สิ่งกีดขวางด้านข้างนะครับ โอเคไปตามเลนของน้องไม้เลยครับไปตามเลนของน้องไม้เลย มองดีๆนะครับเราอยู่เลนซ้ายนะน้องไม้นะเราอยู่เลนซ้ายเลนซ้ายสุด ซ้ายสุด โอเคตอนนี้ก็ได้ลงมาจากห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับผม น้องไม้ตามโค้งไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง โค้งไปตามเลนของเราก่อนน้องไม้โค้งไปตามเลนของเราก่อน มองไม้มองโค้งมองด้านขวามันพ้นไหมพ้นปะ พ้นไหม พ้นไหมไม่พ้น ไม่พ้นครับหมุนอีกครับน้องไม้หมุนอีกหมุนซ้ายนะครับใช่ โอเค น้องไม้พยายามมองน้องไม้อย่าไปมองจ้องด้านซ้ายสิสิ่งกีดขวางเราอยู่ด้านไหนเมื่อกี้
อยู่ด้านขวาค่ะ
ใช่สิ่งกีดขวางเราอยู่ด้านขวาถ้าเกิดเราไปมองด้านซ้ายเราไม่มองด้านขวามันเป็นไงครับ
ชน
ถูกต้องครับผมหน้ารถเรามีกี่ฝั่งเอ่ย
สองฝั่ง
สองฝั่งนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงจากห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ ขับ ออกถนนใหญ่ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโรงเรียนขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ